<laughs> มากันที่เรื่องราวของเพลงของ EPEX นะคะที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ แต่ว่าล่าสุดค่ะก็มีการแก้ไขเนื้อร้องเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวก่อนเพิ่งเล่ากันไปนะคะ วันนี้มาอัปเดตกันค่ะ
อืม
โดยทางค่าย C9 Entertainment ต้นสังกัดวง EPEX บอยแบนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์เมื่อปีที่แล้ว มีแถลงขออภัยออกมาทันที หลังถูกชาวเน็ตติงเกี่ยวกับผลงานเพลงใหม่ Anthem of Teen Spirit ของวง ที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมา ว่ามีทั้งภาพและเนื้อหาที่เกี่ยวพันกับลัทธินาซี ไม่ว่าจะเป็นชุดยูนิฟอร์มที่สมาชิกวงนี้สวมในมิวสิกวิดีโอ รวมไปถึงโลโก้พื้นหลังและยังมีการทำร้ายสุนัขที่สำคัญ ในเนื้อเพลงที่บอกว่าค่ำคืนแห่งคริสตัลที่กำลังจะมาถึง ยังถูกโยงเข้ากับเหตุการณ์คืนกระจกแตกหรือ Night of Broken Glass ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่อาคารและสถานที่ทางศาสนาของชาวยิวถูกทุบทำลาย โดยทหารนาซี จนทำให้มีเศษกระจกแตกเกลื่อนพื้นถนน บ้านเรือนอาคารร้านค้าชาวยิวถูกปล้นสะดมทำให้ชาวยิวถูกสังหารมากมาย และอีกหลายหมื่นคนถูกนำตัวไปเข้าค่ายกักกัน โดยคืนกระจกแตกนี้ถือเป็นมูลเหตุของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว หรือโฮโลคอสต์ในเวลาต่อมาด้วย อย่างไรก็ตามในแถลงของสังกัดวง EPEX ชี้แจงว่า ภาพและเนื้อหาในผลงานเพลงนี้ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับลัทธินาซีเลย เพราะใจความสำคัญของ Anthem of Teen Spirit คือการวิพากษ์วิจารณ์ระบบการศึกษาแบบหุ่นยนต์ ที่ส่งผลให้ชีวิตของเด็กและเยาวชนเกาหลีใต้ต้องใช้ชีวิตอย่างกดดันและไร้สุข จากการต้องแข่งขันชิงดีชิงเด่นตลอดเวลา นั่นจึงทำให้สถานที่ติวเข้มต่างๆในเกาหลีใต้ แม้ดึกดื่นค่ำคืนก็ยังเปิดไฟสว่าง มองจากภายนอกอาคารที่มีหน้าต่างเป็นกระจกเหล่านี้ จึงเหมือนเห็นกล่องประดับคริสตัลส่องสว่างในทุกค่ำคืนนั่นเอง พร้อมกันนี้ทาง C9 Entertainment ยังเผยว่าผลงานเพลงใหม่นี้ ได้อิทธิพลมาจากผลงานหนังและวรรณกรรมดังหลายเรื่อง หนึ่งในนั้นก็คือนิยายวันสิ้นโลกเรื่อง 1984 ของจอร์จ ออร์เวลล์แต่คำชี้แจงข้อนี้ถูกชาวเน็ตสวนกลับอีกว่า นิยายเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากลัทธินาซีและโจเซฟ สตาลิน ผู้นำคอมมิวนิสต์ของรัสเซียเต็มๆเลย จากตรงนี้ทางต้นสังกัดของ EPEX ก็เลยแถลงขออภัยทุกฝ่ายสำหรับความผิดพลาดและขาดความรอบคอบ รวมทั้งได้มีการเปลี่ยนเนื้อร้องและบันทึกเสียงเพลงนี้ใหม่ โดยประโยคปัญหาอย่างค่ำคืนแห่งคริสตัลที่กำลังจะมาถึง ก็ได้เปลี่ยนเป็นลำแสงคริสตัลที่กำลังมาถึงแทน
เรื่องนี้มันก็sensitive เนาะ
ใช่ถูก เพราะว่าแบบอย่างที่บอกว่าวัฒนธรรมมันแบบบางเรื่องมันละเอียดอ่อนจริงๆ
พูดถึงเรื่องของนาซีอย่างเงี้ยก็นึกถึงหนังหลายๆเรื่องเหมือนกันนะไม่ใช่แบบ
อ๋อ
The Boy in Pajama Stripe
ล่าสุดที่เพิ่งได้ดูอือหือแต่เขาบอกว่าหนังสืออ่ะ
ดีเนาะดีมากเลย กว่านี้อีกเหรอ
มันอินกว่าใช
แล้วก็เรื่องThe
่
Pianist
อ่าฮะ
แล้วใครชอบเนี่ยลองหาดูกันได้นะครับ
อืม